อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สี่นะครับ
เมื่อวานนะครับผม test มอเตอร์ A หก V M หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวที่ใช้ได้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวที่เสียกันบ้างนะครับว่า มันจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร
อ่า อ่า
ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปดูเคสเอ็นกันก่อนเลยครับ
เคเดพอค่อนข้างที่จะเยอะ เวลาขึ้นแรงดัน ขึ้นเรื่อยๆ
ได้แค่ร้อยแปดสิบบาท
ตัวนี้ปรับขึ้นได้ร้อยแปดสิบบาร์ก็ไม่
เห็นไหมครับจากเคสเดนที่ดูไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันรั่วเยอะกว่าตัวที่ใช้ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผม ตัวที่ดูเนี่ยเป็นแกลลอนนะครับต้องคูณ สามจุดเจ็ดแปดสี่ เข้าไปนะครับก็จะได้ออกมาเป็นเกือบเก้าลิตรเลยนะครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้สตาร์ทปกติยังไม่มีแรงดันนะ
ต่อไปนะครับเราไปดูรอบการหมุนนะครับเห็นจะสังเกตเห็นว่า เวลามันหมุนเนี่ยจะช้ากว่าปกตินะครับทั้งที่ปั๊มตัวเดียวกัน
ยังไม่มีแรงดันนะขึ้นร้อยยี่สิบแปด
ที่ห้า
เดี๋ยวเราก็ทำการเพิ่มไปที่ห้าสิบบาร์ครับผมตัวนี้ ที่ห้าสิบบาร์ครับ เหลือร้อยสิบสอง เราจะไปที่ร้อยบาร์ ที่หนึ่งร้อยบาร์ครับ เหลือร้อย อันนี้ร้อยห้าสิบบาร์
ได้ร้อยแปด
อันนี้ร้อยแปดสิบบาร์ ปรับไม่ขึ้นอีกแล้วเหลือแปดสิบรอบ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะเห็นว่า รอบการหมุนของมอเตอร์เนี่ยตัวที่เสียนะครับก็มันจะ มันจะ ช้ากว่านะครับก็คือหมุนได้แค่เพียง ร้อยกว่ารอบเท่านั้นนะครับยิ่ง build pressure ขึ้นไปสูงเท่าไหร่เนี่ยความเร็วมันจะยิ่งตกแล้วถ้าน้ำมันยิ่งร้อนเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งตกหรืออาจจะไม่หมุนเลยสังเกตได้ว่า pressure ที่ทำได้เนี่ยได้เพียงสูงสุดได้เพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาร์นะครับ ทั้งๆที่เมื่อวานเนี่ยผม test สองร้อยไม่มีปัญหาเลยหรือจะขึ้นมากกว่านั้นก็ได้นะครับตามสเปคปั๊มเลย และเดี๋ยวเราไปรื้อดูกันเลยนะครับสภาพความเสียหายข้างในเนี่ยมันเป็นอย่างไร อันนี้ test ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูกัน อ่าอันนี้ผมรื้อเสร็จแล้วนะครับดูตูดบล็อกเนี่ยมีรอยไหม้จากการเสียดสีนะครับทองเหลืองเนี่ยหายเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็ที่ตัววาลเพจนะครับจะเห็นว่าเป็นรอยไหม้นะครับคือสองอย่างเนี่ยมันเสียดสีกันสาเหตุที่มันเสียดสีกันเนี่ยนะครับก็สันนิษฐานได้เลยนะครับถ้าไม่เกิดจากอากาศก็ต้องเป็นน้ำเข้านะครับทำให้ มันไม่มีการซีลน้ำมันนะครับและมันก็เลยเสียดสีกันจนเกิดการไหม้ขึ้นนะครับ โอเค จบกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทุกคนลูกค้านะครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับไฮดรอลิกนะครับ ก็โทรมาปรึกษาผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อน อยากให้ทำคลิปอะไรดีๆ ก็เสนอแนะกันมาได้นะครับ สวัสดีครับ